แพทย์หญิงจินตนามโนรมพัชรศาสตร์นะคะในนามของแพทย์ผู้ใช้ยากัญชาทั้งตำรับแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อบ่งชี้ของการรักษาของผู้ป่วยที่ใช้ยากัญชาคือ หนึ่ง ใช้รักษาผู้ป่วยในระยะประคับประคอง สอง ใช้รักษาผู้ป่วยที่ชักแล้วใช้ยาแผนปัจจุบันไม่ได้ สาม ช่วยลดอาการปวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งปวดจากระบบทางประสาท สี่คือใช้รักษาโรคภูมิแพ้ของตัวเองเช่น multiple sclerosis หรือโรค เส้นประสาทเสื่อมแข็งและทำให้การปวดหรือการเกร็งของกล้ามเนื้อตลอดจนการรักษาอื่นๆนะคะเราปัจจุบันเราพบว่าโรคมะเร็งนั้นเป็นสาเหตุการตายหรือสาเหตุการเจ็บป่วยอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นสาเหตุการตายนะคะแต่ก่อนจะตายนั้นเนี่ยผู้ป่วยจะทุกข์ทรมานมากจากโรคมะเร็ง จากการรักษาที่เป็นผลข้างเคียงในการรักษามาตรฐานทั้งการผ่าตัดฉายแสงหรือการใช้ยาเคมีก็ตามปรากฏว่ากัญชายากัญชานั้นตอบโจทย์ให้ผู้ป่วยเป็นอย่างยิ่งคือ หนึ่ง รักษาอาการลดความทุกข์ทรมานจากโรค สอง ลดอาการข้างเคียงจากการรักษา สาม ในหลอดทดลองนั้นพบว่ากัญชามีฤทธิ์ตรงต่อเซลล์มะเร็งคือทำให้เซลล์มะเร็งหยุดแบ่งตัวหยุดแพร่กระจายเกิดภาวะการสลาย เซลล์ของมะเร็งโดยตรงและหยุดการสร้างเส้นเลือดใหม่ที่ไปเลี้ยงก้อนตลอดจนมีฤทธิ์ต่อจิตใจมนุษย์ผู้ป่วยคือทำให้คลายความทุกข์คลายความเครียดคลายความซึมเศร้ากินข้าวอร่อยและหลับเป็นสุขนะคะคุณสมบัติทางยาของกัญชานี้คนไทยบรรพบุรุษของไทยได้นำมาใช้ในตำรับแพทย์แผนไทยนานเกินกว่า สามร้อยสามสิบ ปีคือตั้งแต่รัชสมัยพระนารายณ์มหาราชเรานำความรู้ของแพทย์แผนไทยมาผสมผสานกับการดูแลแบบแพทย์แผนปัจจุบันนะคะปรากฏว่าเกิดคุณอันอนันต์ในการรักษาและเชื่อว่าถ้ามีการวิจัยเพิ่มขึ้น โดยใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์โดยใช้หลักการของทางเภสัชวิทยาจัดทำให้แบบฟอร์มของการใช้น่ากินน่าใช้เป็นเม็ดเป็นยาเป็นแผ่นแปะหรือเป็นแผ่นหยดหรือเป็นสเปรย์ที่ทันสมัยในขนาดที่เหมาะสมและเป๊ะๆตามหลักสมัยใหม่นะคะน่าจะเป็นประโยชน์ยิ่งกว่านี้สำหรับดิฉันเองรักษาคนไข้มะเร็งประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคนนะคะความพึงพอใจของผู้ป่วยนั้นอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะจึงขอยืนยันกับท่านรัฐมนตรีว่า หนึ่ง กัญชาทางการแพทย์นั้นมีประโยชน์สูงยิ่งเราพบผลข้างเคียงน้อยมากถ้าอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์มืออาชีพนะคะผู้ป่วยของเราจะมีความสุขประหยัดค่าใช้จ่ายงบประมาณในการจ่ายเงินให้กับยาจากต่างประเทศนะคะและถ้าการวิจัยว่า จากการวิจัยในหลอดทดลองนั้นพบว่าทำลายเซลล์มะเร็งได้ดี ถ้ามีการวิจัยในมนุษย์ต่อเพิ่มเติมว่าสามารถรักษาก้อนมะเร็งตรงๆในมนุษย์ด้วย ก็จะเป็นคุณอนันต์ในการให้ประเทศไทยนั้นสามารถนำยากัญชามาใช้รักษาในขั้นตอนระดับสูงต่อไปได้ค่ะท่านคะ ก็ขอกราบเรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งในวิชาชีพสายแพทย์ประสบการณ์ใช้ยากัญชาในมนุษย์โดยตรงนั้น มีคุณค่าสูงยิ่งมีคุณอนันต์มีผลข้างเคียงโทษนั้นน้อยมากถ้าดูแลอย่างดีกราบเรียนท่านด้วยความเคารพค่ะ
ท่านขยับมาตรงกลางหน่อยครับท่านครับ โอเคครับผมขยับมาเลยครับ
ท่านครับทางนี้ครับ
อาจารย์ครับท่านครับ
กล้องอยู่ตรงนี้ครับ
ท่านครับกล้องนี้ครับกล้อง
กฎหมายยาเสพติดก็บอกว่า สิ่งที่เป็นยาเป็นยาเป็นเสพติดประเภทห้าเนี่ยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะประกาศได้ เพิ่มได้ลดได้ และผมก็ได้ยินมาตลอดว่า กัญชาทางการแพทย์ วันนี้ผมก็ยัง ยืนยันว่าสิ่งที่ผมได้ยินเนี่ยน่าจะถูกต้องเพราะว่าเป็นกัญชาทางการแพทย์ เขาแบ่งว่า ทางการแพทย์ หรือ สันทนาการ เราก็เอาทางการแพทย์ สิ่งที่แพทย์พูดเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมีประกาศ หรือมีกฎกระทรวงขึ้นมาเนี่ยก็ให้ท่านทำงานได้ เพราะเราต้องการเรื่องของสุขภาพ และเรื่องของ เศรษฐกิจ ในส่วนที่เป็นเศรษฐกิจของ สุขภาพ สามารถดำเนินการได้ เราไม่เคยพูดถึงเรื่องสันทนาการเลยตั้งแต่ได้ยินมาเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าเรายังงงงวยอะไรกันขนาดไหนอย่างไร เราถึงออกไปว่ามันเป็น ยาเสพติดไม่ได้ หรือมันเป็นยาเสพ ไม่ใช่เป็นยาเสพติดต้องเถียงกันในลักษณะที่ เหมือนเกี่ยงเกี่ยงงอนกัน อยู่ตัวชื่อเนี่ย ในความคิดผมเนี่ยผมก็ต้องทำให้เป็นประโยชน์ทางการแพทย์ และเพื่อประโยชน์ ในทางเศรษฐกิจ และก็ไม่ขัดกับ โลกสากลเขา ก็ยังคิดอย่างนี้อยู่เนี่ยก็ไม่อยากให้กว้างไกลกันไป ท่านยื่นหนังสือผมผมก็จะเอาหนังสือไปพิจารณานะครับผมยังยืนยันว่า เราจะทำให้เป็นประโยชน์ในทางการแพทย์ไม่ใช่ สันทนาการ นะครับ แล้ว การจะออกเป็นกฎหมาย เป็นประกาศ หรือเป็นกฎกระทรวง ประกาศนี้ก็ทำตามกฎหมายเพราะประมวลกฎหมายยาเสพติดผมเป็นคนเสนอ แล้วผมก็ยกเลิกกฎหมายอื่นหมดเลย ในขณะที่เสนอ ประมวลกฎหมายยาเสพติด เขาก็ให้ทำกฎหมายรอง เช่นพืชกระท่อม พืชกัญชาหรืออะไรต่างๆเขาให้ทำให้เสร็จภายในสองปีหลังจากประมวลกฎหมายยาเสพติดจบมาผมก็ทำกระท่อมให้มันจบแล้วเป็นพืชกระท่อม ในกระท่อมก็ไม่ใช่ว่าเสรีอะไรไทยไปเสียทั้งหมดก็มีขอบเขต ในเรื่องของการใช้การปลูกอะไรต่างๆเขาก็เขียนไว้หมด อันนี้เนี่ยและในส่วนตรงนี้